ว้าววันลอยกระทงปี63ของณ
62
ลินกับน้องนบ
ไม่ 63เหรอ
63สิจ๊ะ
อ๋อเหรอ
นี่ไงตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมตัวกันอยู่ใช่ไหมคะลินอู้กระทงลินสวยมากเลย
นี่ค่ะ ตาดาดาดา ใบเล็กกับใบใหญ่นะคะ
แต่ได้
ของนลินใบใหญ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายผู้ชมเลยวันนี้เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมคะลินจ๋า ใช่ไหมคะ ลินเคยลอยยังคะ
ยังไม่เคย
ลินอะเคยลอยแล้วค่ะแต่หนูจำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ลอยตอนไหน
ในตอนเด็กๆอะ
โอ้ยทุกปีแหละค่ะลินจ๋า แต่ปีนี้จะเป็นปีที่ลินจดจำได้ใช่ไหม
มาดูก่อน
ว้าย
ระวังตกไปโอเคไหมคะ
ก็คือ บ้านเรามันอยู่ริมคลองเนาะใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยมันก็จะเป็นริมคลองได้เลยจริงๆนะ ทุกๆปีอ่ะ จะมีกระทง ลอยกระทงได้ เยอะเลยอ่ะแต่ปีนี้รู้สึกว่า โดนพิษโควิดใช่ไหมคะลินจ๋า นะโดนพิษโควิดเนาะ แล้วก็เศรษฐกิจก็เลยย่ำแย่มากเลยตอนนี้นะ
ไม่ได้ดอย
ค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ลอยของเราได้เนาะ นี่โหนี่มีสมาชิก รอ ลอยกับเราอยู่เยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลอยกันว้าวนี่กระทงของใครเนี่ย
ใช่นะคะ
กระทงของใครเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันเป็นกระทง ขนมปังอ่ะเขาว่าถ้าเกิดปลามันกินไม่หมดอ่ะ มันก็จะจมใช่ไหมแล้วก็ลงไปเน่าข้างล่าง แต่พวกเนี้ยมันก็จะลอยแม้ว่าปลามันกินไม่ได้ก็จริงแต่มันก็ลอยแล้วทำให้เราเก็บได้อ่ะ ก็คือบางที ก็ได้อย่างเสียอย่างอะเนาะ
ค่ะ
นะแต่ยังไงอันนี้ก็ถือว่าเรียกว่ารักโลกละ โอเคไหมคะลิน หนูรู้ไหมว่า วันลอยกระทงเนี่ยเขามีมาเพื่ออะไรอะหนูรู้ไหม มันเป็นประเพณีโบราณลูก
คืออะไร ขอเข้ามา
ขอขมาแม่น้ำคงคาแม่น้ำคงคารู้ไหมคะคืออะไรรู้ไหม
เดี๋ยวนะคะแม่น้ำ
ก็คือเทพของแม่น้ำอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
เราใช้น้ำกินใช้น้ำอุปโภคบริโภคเนาะ
ค่ะ
<coughs> ก็เลย มี เทศกาลในการขอบคุณ แม่น้ำคงคาขึ้นมานะคะ
อาจจะจุดนะคะ
แล้วเราก็เลยจะต้องมีการจุดธูปจุดเทียนนะแล้วก็จะมีการ ขลิบชิ้นส่วน นิดนึง
ตัดเล็บตัดผมอะไรอย่างเงี้ยนิด
ตัดเล็บตัดผมอะไรอย่างเงี้ย
บางคนเขาใส่ตังเข้าไปด้วย
เพื่ออะไรอ่ะใส่ตังเพื่ออะไรนี่พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
จ่ายค่าน้ำ
จ่ายค่าน้ำ <laughs> ไม่ใช่แหละ
จ่ายค่าน้ำ
แม่บวยน่าจะมั่วแล้วอย่างงี้ นี่เป็น
ไม่จ่ายค่าน้ำนะคะ
วันลอยกระทงของนบปีที่2นะเนี่ย
ทำบุญ
แต่เป็นปีแรกที่พอจะรู้เรื่องในบ๊ายบายหน่อยแล้ว เย้ดีมากเลย เป็นปีแรกที่นบรู้เรื่องเนาะปีที่แล้วยังอุ้มอุ้มอยู่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่ค่อยเต็มใจนะนบนะ มาโอเคเรามาลอยกระทงกันอ่ะวันเพ็ญเดือน13น้ำ12เหรอ อุ้ยดูดิแม่เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วดูจีเย่
ยังไงดีอธิษฐาน
อธิษฐานแล้วค่ะ
ขอให้ลินและครอบครัวนะคะมีความสุขนะคะขอขมา แม่พระแม่คงคานะคะขอบคุณด้วยค่ะที่ให้เรามีน้ำกินน้ำใช้ตลอดปีและตลอดไปค่ะ โอเคให้เรามีความสุขขอให้เจ้าแม่พระแม่คงคามีความสุขด้วยค่ะ
และลินก็ใช้น้ำอย่างประหยัดโอเคไหมคะ
ไม่เปิดน้ำทิ้งนะคะ
นะ <laughs> โอเค
เมื่อกี้ลืมไปต้องเปิดน้ำทิ้ง
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ลุงอาจ
เราต้องหย่อนลงไปใช่ไหม
ช่วยเอาลงให้ใช่
เรามีอุปกรณ์ถ่ายยังคะ
นี่
เรามีอุปกรณ์
อุปกรณ์ของเราก็คือเราใช้จอบอย่างนี้เลยนี่โอ้โห exclusive มากอ่ะจริง
คือเราแถมจอบด้วยใช่ไหม
จริงๆนะแม่อย่าทำจอบหล่นคลอง
กลัว
อ่ะค่อยๆนะ
กลัวกลัว
นี่เราลอยมาทุกปีเลยนะรู้ปะ เนี่ยเราก็ใช้จอบ
เห็นไหม
นี่หย่อนลงไปนี่
ว้าวไปแล้ว
เนี่ยเราก็ใช้จอบ
ว้าวเดี๋ยวเทียนจะดับไหม
หย่อนกระทงเราไป
ว้าว
เทียนดับไปนิดนึง
เอามาใหม่ไหม
ไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอแล้ว
หนีก่อนค่ะเดี๋ยวตกน้ำ
ดูสิ ดูสิดูสิ exclusive มากเลยอ่ะดูดิ อันนี้แม่อาจจะทำแรงไปนิดนึงหรือลมแรงเนาะลมแรงลมแรง แต่อันนี้เราก็ลอยกระทงไปเรียบร้อยแล้ว นี่ลิงกับน้องนบ
จับหลบเบาๆระวัง
<laughs>
ห้ามทำหางนะ
ด้วยจับเบาๆ
อ่ะคราวนี้ลินอธิษฐานเองได้ยัง ยังไม่ได้อ่ะแม่พา
แล้วก็อธิษฐานนะคะให้น้องนบนะคะกับครอบครัวมีความสุขครับโอเคไหมครับ
เฮ้ยนบตั้งใจมากเลยอ่ะ เฮ้ยเขาดูตั้งใจมากเลยอ่ะ
happy happy นะคะ
happy มากเลยอ่ะ
ก็อะไรนะขอบคุณพระแม่คงคานะคะที่ให้ทำให้เรามีความสุขมีน้ำใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะ happy โอเคไหมครับ happy เนี่ยโอเคทำมือไง
นี่เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวพ่อพาเล่นประทัดเอาวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวลอยนกเอาไปลอยนะเดี๋ยวให้แม่ลอยนก
เดี๋ยว
ให้แม่ลอย
นะคะ
อันตรายนะ
ให้โอเคนะ
ไม่จับเดี๋ยว
บอก
อันนี้ร้อนนะครับ
จับไฟร้อน ไฟร้อนโอเคไหมครับทูจ้าเร็ว
จับเขาจับให้เขาจับกระทง จับแค่กระทง จับแค่กระทงนะลูกโอเค ดีใจไหม ชอบนะเนี่ย
ลอยในอ่างไหม
แต่หนูอยากดูกระทง
อันนี้ของนบ
โอ้ยลมลมลม้
โอ
เดี๋ยวก่อนนะ ออกไปปุ๊บเทียนจะดับ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่ต้องไปเยอะมาก
ไม่เป็นไรเนาะ
ค่อยๆใจเย็น โอ้ยมองเลยไม่เห็นเลย
ของหนูไปไกลแล้ว
เดินบังโดนบัง
หนูไปไกลแล้ว
นี่ไงของนบ
อันไหนของหนูอ่ะ
นู่นไปนู่นแล้วไกลๆเลย
ของหนูไปแล้วลูก
นุ่มจะมีนะ
น้องนกไปแล้วลอยด้วยกัน
นี่ไง กระทงของนบกับลิน ไปแล้วเลยเอ๊ะ
อุ้ยลูกอาจเสียวว่ะ แม่กลัว
นี่ อันนี้แล้วครับเราเปิดแฟลชให้ดูนะครับอันนู้นคือ กระทงของเรานะอันนั้นอ่ะอันนั้นไอ้กระทงของเรานะ
ชอบมาก
นี่ แล้วก็นี่กระทงของบ้านอื่นๆเห็นไหมเนี่ย นี่คือกระทงของบ้านอื่นๆก็คือคลองเดียวกันไงคะลินก็คือแม่น้ำคงคาเหมือนกันไงฮะเนี่ยเห็นไหม
คือจะมาลอยกับพวกเราเลยนะเนี่ย
คือ
ก็จะลอยไปอย่างนี้เลย
รู้ไหมแม่กลัวตก
นู่นเลย
น่ะมีของคนอื่นมาลอยแล้วด้วย
ฝั่งนู้นมีอีกไหม
นี่เนี่ยแสงนั่นน่ะ
นู่นอะมาเยอะๆแยะเลย โอ้ยนี่ อันนี้นี่คือ อันนี้จะเป็นบรรยากาศวันลอยกระทงของทุกปีเลยอะของบ้านเราอะนะ คือ exclusive มากอะจริงๆนะนี่มาอีกแล้วมาอีกคนแล้ว นี่เราก็จะจุดเทียนเอาไว้บริการนะฮะ
พ่อพี่จะบอก
นี่ไอ้ คนนี้นี่ก็แบบว่าโซเชียลอยู่นะโซเชียล นี่ไง
พี่จะบอกอะไรให้ฟัง
ขา
ทูบอย่างมันจะเป็นทูบดอกไม้
หนูขอ
ปุ่งปุ่งปุ่ง
เอ้ยเป็นดอกไม้ไฟใช่ไหมคะ
มาแล้วมาแล้ว อีกใบมาแล้วค่ะ เรากำลังอธิษฐานอยู่นะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายว้าวบ๊าย
ลมมันแรงลูกลมมันแรง
แล้วหนูจะเจอกระทงที่เขาเอาลงมา
บา ย เห็นตะหลังนะคะ
ถ้าบางคนทำกระทงไม่เป็นเขาก็จะทำดอกไม้แบบนี้
เฮ้ยไม่หรอก
ไปนู่นแล้วไม่เห็นแล้วนะคะดับมืดมืด
แน่จบแล้วนะ
แต่ดอกไม้ของกระทงของคนอื่นมันโลดอ่ะ
หลุดใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรมายืนตรงนี้
เป็นไงนี่เป็น ปีแรกของน้องนบที่รู้เรื่องเนาะในการลอยกระท่งเนาะแล้วก็จริงๆอ่ะ
ใช ค่ะ
มันหลายปีแล้วแหละของลินนะลูก
ค่ะ
แต่ว่าหนู อาจจะยังจำความไม่ค่อยได้อะเนาะ
ดูพ่อถ่าย
แต่จริง
ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกปีที่แล้วไม่ได้ลงมาลอยนะเพราะว่าน้องนบยังเล็กมากอยู่อะ
ใช่ใช่
นะตอนนั้นถ้าจะเป็นให้รู้เรื่องเนี่ยก็คือของลินเนี่ยประมาณ 2-3 ขวบอะที่ได้ลอยเนาะ ตอนนี้ก็จะเขาเรียกว่าไงอะ มีความทรงจำของลินปีแรกเลยใช่ไหมคะ ดีใจไหม สนุกไหม เนอะโอเคเล
หนูก็รู้ว่ากระดงไปนู่นเลย
ย ว้าไปนู่นเลยใช่ไหมคะ
ไปเที่ยวเล่น
โอเค
รออยู่
ถ้ายังไงถ้าเรามีกิจกรรมอะไรมาอีกทีหนึ่งเราก็จะมา ถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะไว้มาเจอกันนะคะ
โอเค ยังไงก็ฝากกดแชร์กด ไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผ
ใช่
แมวแมว
ม ไปแล้วลิน
บ๊ายบายค่
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
ะ
ก็ต้องไปอยู่นู่นแล้ว